ระหว่างรอ น้องก็ ไม่มีอะไรจะให้ แค่แอบสั่งของขวัญมานิดนึงยังไม่ได้แกะเลยให้ป่าเป็นคนแกะ
ไปสั่งที่ไหนวะเนี่ย ไปสั่งที่ไหนมาวะ
ให้ป่าเป็นคนแกะ
อันนี้ก็เป็นของขวัญชิ้นแรกเลยนะครับ เราแกะดูก่อนนะฮะชมก่อน
แกะประกอบให้พร้อมนะครับ
ที่ไหนวะเนี่ย สั่งที่ไหนมา อีร้านนั้นเหรอ ใจร้อนเนี่ยทุกคนดูดิ
ใจร้อนใจร้อน
เป็นคนใจร้อนนะ
เดี๋ยวพอคนละหลายคนจะชุลมุนไง
โอ้สวยเลย
นะเดี๋ยวจะชุลมุนไง
เอ้ยเนี่ย เห็นไหมฝาบอกเลยแบบเห็นไหมกล่องธรรมดาก็สวย ก็เป็นภาพที่ป๋าใช้บ่อยมากนะ พี่ก็น่าจะรู้เลยว่าป๋าชอบนะ ก็ขอบคุณนะครับโอ้โหเลยไหม ดึงแหลกเลยนะคะทุกคน นะครับ
ให้ป่าแก่ดีแล้วทลิตแก่แล้วมันพังอ่ะมันจะเสียหายไง
นี่ก็ คงคิดว่าป๋าชอบรูปนี้มากนะ
ใช
ก็ใช่ฮะเพราะว่า
่
น่าจะเป็นรูปที่ตอนที่ เอาหุ่นกำลังไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะแล้วก็ประทับใจนะประทับใจ แต่ก็ขอบคุณนะครับอันนี้ก็เป็นของขวัญชิ้นแรกเลย
ประกอบด้วย
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยนะครับ
เราต้องไปวางที่คอนโดหรูแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วนะคะ
ทิวขำเหรอลูก ทิวขำ
ที่เลือกรูปนี้ก็เพราะว่า
ป๋า เพราะว่าอะไรฮะ
รูปนี้เป็นรูปที่ขึ้นตำแหน่งเยอะมากนะคะไม่ว่าจะธุรกิจใดๆนะคะคนคนนี้นะคะ คนในรูปนี้นะคะขึ้นตำแหน่งเยอะมากนะคะไปหาดูได้เลย
หาด้วย คือเป็นคนที่ชอบพิชิตนะฮะก็คือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องกำหนดเป้าหมายที่ตัวเรา บางคนอาจจะไม่ได้รู้เลยนะว่าเรามีเป้าหมาย อะไรบ้างในชีวิตของเรา ในทุกธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยป๋าเองเป็นคนที่ชอบมากที่จะทำจะแบบมีธุรกิจเป็นธุรกิจที่มีบันไดให้เราได้ไต่ ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองแต่สิ่งที่ป๋าคิดเสมอก็คือจุดสูงสุดนะคะเสมอ เมื่อจุดสูงสุดแล้วสิ่งที่จะทำได้ก็คือว่า อะไรทำให้เป็นจุดสูงสุดแน่นอนฮะบันไดขั้นแรก ก็ต้องก้าวให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นคือป๋าจะโฟกัสนะฮะการนะฮะ move นะฮะการ move up นะฮะที่จะต้องขึ้น ในทุกพื้นที่นะที่เราอยู่เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ ที่เราอยู่คือพื้นที่ที่ดีที่สุดมันคืออยู่กับความคิดของเราก่อนว่าเราจะต้องคิดให้ได้ว่าที่เราอยู่เนี่ยคือที่ที่ดีที่สุดแล้ว แต่ทีเนี้ยสิ่งที่จะทำให้พื้นที่นั้น สวยงามนะฮะ มันอยู่ที่เราดีไซน์อยู่ที่เราตกแต่งมันว่าเราจะให้พื้นที่นั้นน่ะสวยไปมากกว่านี้หรือจะให้บรรยากาศนั้น ดีไประดับไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับเราแล้วนะคะป๋าเองก็เป็นคนเป็นนักธุรกิจเนาะ ก็เลย เห็นทุกพื้นที่มีความสวยงามสวยงามในธุรกิจของเขาทุกธุรกิจนะคะก็ happy มากนะก็เลยทำให้สามารถนะคะครอบครอง ตำแหน่งหรือการพิชิตใดๆก็ตามนะคะก็ยังไม่มีปรากฏนะคะว่า ลงมือทำแพลตฟอร์มไหนแล้วเนี่ย ไม่สำเร็จนะคะยังไม่มีปรากฏนะคะก็สามารถพิชิตนะคะ ไปสู่จุดสูงสุดในทุกธุรกิจ แต่ส่วนใหญ่แล้วธุรกิจนั้นๆจะไม่ค่อยอยู่ให้เราพิชิตนะ แต่ป๋าก็ยังเป็นคนที่ไม่ได้ท้อถอยนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดนะเห็นภาพนี้แล้วเนี่ย ก็ประทับใจเลยนะก็ขอบคุณนะครับ น้องฤทธิ์นะครับที่ ดูแลป๋าแล้วก็ จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่พิเศษนะคะคนหนึ่งนะสำหรับเรา นะครับแล้ววันนี้ก็ทำให้
ประกอบใส่ฐาน ใส่ฐานด้วยใส่ฐานลองประกอบก่อน
ทำไง อย่างเงี้ยอ๋อตั้งง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่สวมเข้าไปน้องทิวช่วย
อ๋อสงสัยตอนไหนจะประทับใจ สงสัยฤทธิ์จะประทับใจป้าย VM
<laughs> ไม
โอ้โห่ โอ้โห
นี่ครับดูนะครับ
ขอบคุณนะฮะ
Happy Birthday ป่าแจ็คนะคะวันที่ 5 นะคะ 5 กันยา 2023 นะคะ Wish you to be rich นะคะ and health และ well and well นะ
คุณครับ ว้าวปลื้มอยู่นะเนี่ย สวยไหมที่พี่ลูก สวยนะ
สวยสวย
โอ้โห ภาพนี้ไปขึ้นตำแหน่งเยอะมากใช่ไหมฮะ ไปเห็นที่ไหนมาเนี่ย
หาสิ
หาเลยเหรอ
ใช่ฉันสรรหาสิ
โอ้ยนะขอบคุณอย่างสูงเก็บค่ะเก็บค่ะ
โอเคเก็บเก็บ
ค่ะ